อุปกรณ์ในระบบบันทึกเสียง กลุ่มป้อนสัญญาณ Input ไมโครโฟน มีหน้าที่เปลี่ยนพลังงานกลให้เป็นพลังงานไฟฟ้า หลักการทำงานคือ เมื่อแหล่งกำเนิดเสียงเปล่งเสียงออกมา เสียงจะเดินทางไปกระทบกับอากาศ ซึ่งส่งผลให้อากาศเกิดการสั่นสะเทือน การสั่นสะเทือนเป็นพลังงานกลที่ไปกระทบกับชิ้นส่วนที่อยู่ภายในไมโครโฟน จากนั้นชิ้นส่วนดังกล่าวจะทำหน้าที่ในการแปลงเป็นพลังงานไฟฟ้า และส่งไปยังอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ที่สามารถเข้าใจและรับสัญญาณไปประมวลผลต่อได้ อาทิเช่น อุปกรณ์บันทึกเสียง หรืออุปกรณ์ผสมและปรับปรุงคุณภาพเสียง เป็นต้น ไดนามิกไมโครโฟน ทำงานโดยอาศัยพลังงานกลที่เกิดจากการสั่นสะเทือนของอากาศ เดินทางมากระทบแผ่นไดอะเฟรมที่มีขดลวดพันรอบๆ เกิดการเคลื่อนที่ไปมาระหว่างแม่เหล็กกับขดลวด ส่งผลให้เกิดกระแสไฟฟ้า ส่งผ่านสายนำสัญญาณไปสู่เครื่องบันทึกเสียง โดยปกติไดนามิกไมโครโฟน มักจะพบได้ตามแหล่งที่มีระบบกระจายเสียงทั่วไป อาทิเช่น รถเร่ขายของ กองอำนวยการงานวัด ร้านคาราโอเกะ เวทีการแสดงต่างๆ เนื่องจากคุณภาพในการกำเนิดเสียงไม่น่าเกลียด ราคาไม่แพง ทนทานต่อการใช้งานหนัก ริบบิ้นไมโครโฟน ใช้แผ่นริบบิ้นซึ่งมีความบางมากๆ เป็นไดอะเฟรม ข้อจำกัดของริบบิ้นไมโครโฟน คือมีความเปราะบางมาก เสียงหายง่าย จึงไม่ค่อยเห็นตามงานเลี้ยงสังสรรค์ทั่วไป แต่ข้อดีก็คือ เสียงที่ได้จะมีความกังวาน ไพเราะ จึงนิยมนำมาใช้สำหรับการร้องเพลงในห้องบันทึกเสียง หรือใช้เป็นไมโครโฟนส่วนตัวของนักร้องชื่อดัง คอนเดนเซอร์ไมโครโฟน หลักการทำงานคือ ใช้พลังงานกลที่เกิดจากการสั่นสะเทือนของอากาศ เดินทางมากระทบแผ่นไดอะเฟรม ซึ่งเป็นตัวรับสัญญาณเสียง เช่นเดียวกับไดนามิกไมโครโฟน แต่ต่างกันที่ คอนเดนเซอร์ไมโครโฟน จะใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แทนขดลวด ซึ่งต้องการกระแสไฟฟ้ามาเป็นพลังงาน ดังนั้นภายในตัวจะมีแบตเตอรี่จ่ายกระแสไฟฟ้า ระหว่าง เก้าถึงสี่สิบแปด โวลต์บรรจุอยู่ หรืออาจใช้ไฟฟ้าที่จ่ายมากับอุปกรณ์ผสมสัญญาณเสียงก็ได้ ความไวในการรับเสียงจะสูงมาก และสามารถตอบสนองต่อเสียงได้ตลอดย่านความถี่ การใช้งานในห้องบันทึกเสียงจึงต้องการห้องบันทึกเสียงที่มีความเงียบอย่างแท้จริง เครื่องเล่นแผ่น คอมแพคดิสก์ มีหน้าที่ส่งสัญญาณเสียงที่เกิดจากแผ่นออดิโอคอมแพคดิสก์ ในฐานะแหล่งกำเนิดเสียงรูปแบบหนึ่งไปสู่เครื่องบันทึกเสียง เครื่องเล่นเทปแบบคาสเซ็ต มีหน้าที่ส่งสัญญาณเสียงที่เกิดจากเทปที่เคลือบด้วยแม่เหล็กแบบคาสเซ็ต ในฐานะแหล่งกำเนิดเสียงรูปแบบหนึ่งไปสู่เครื่องบันทึกเสียง กลุ่มจัดการสัญญาณ Processor อุปกรณ์ผสมและปรับปรุงคุณภาพเสียง Mixer Console มีหน้าที่รับสัญญาณจากแหล่งกำเนิดเสียงต่างๆ ได้พร้อมกันหลายๆ แหล่ง หรือแยกจากกันในแต่ละครั้ง จากนั้นจะทำหน้าที่รวมสัญญาณทั้งหมดให้เป็นกลุ่มเสียง ซึ่งสามารถแยกช่องสัญญาณซ้ายขวา สเตอริโอ หรือรวมเป็นช่องสัญญาณเดียว โมโน เพื่อส่งต่อไปยังภาคขยายสัญญาณ Amplifier เครื่องขยายสัญญาณ Amplifier มีหน้าที่ขยายสัญญาณไฟฟ้าให้มีกำลังแรงเพียงพอที่จะส่งยังส่วนต่อไปคือลำโพง เครื่องบันทึกเสียง Recorder มีหน้าที่นำสัญญาณที่ส่งจากแหล่งกำเนิดเสียงหรืออุปกรณ์ผสมเสียงมาทำการบันทึกลงวัสดุบันทึกรูปแบบต่างๆ เพื่อการนำสัญญาณที่บันทึกไว้มาใช้งานในโอกาสต่อไป กลุ่มอุปกรณ์สัญญาณออก Output Driver หูฟัง Headphone คืออุปกรณ์ในการเปล่งสัญญาณเสียงไปยังโสตประสาทของผู้ฟัง โดยที่สัญญาณเสียงจะถูกรบกวนจากสภาพแวดล้อมรอบตัวผู้ฟังน้อยที่สุด ทำให้สามารถได้ยินรายละเอียดของเสียงได้ชัดเจนขึ้น แต่ข้อด้อยคืออาจไม่ครอบคลุมทุกย่านความถี่เสียง ขึ้นอยู่กับคุณภาพของหูฟัง Loudspeaker ลำโพงเฝ้าฟัง Stereo Monitor Speaker คืออุปกรณ์ในการเปล่งสัญญาณเสียงที่ผ่านอากาศไปยังโสตประสาทของผู้ฟัง ลำโพงเฝ้าฟังมีหน้าที่แปลงสัญญาณไฟฟ้าให้เป็นพลังงานกล โดยอาศัยการสั่นสะเทือนของดอกลำโพงอัดอากาศให้เกิดเป็นคลื่นเสียง จากนั้นคลื่นเสียงจะเดินทางไปกระทบกับโสตประสาทของผู้ฟัง ทำให้ได้ยินเสียงในมิติต่างๆ